สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครั้ง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลโดยเฉพาะพี่น้องทางสปป.ลาวเมื่อวานเฮาเบิ่งค่า7เดือนค่า4เดือนบัดนี้มาเบิ่งค่า3เดือนครับพี่น้อง ครับ อันนี้ค่าเพิ่ง เริ่มมาลง3เดือนนี่ครับ ข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับนี่ คือกัน ครับ เป็นลำเก่าก็มีครับ ลำเก่า แต่ว่ามันก็เพิ่นก็ตัดออกไปแล้วอันนี้มีแต่หน่อใหม่มันขึ้นมาใหม่มัดแล้วครับ บ่น่าเชื่อนะครับพี่น้องค่า3เดือน ครับ สูงประมาณเมตร กว่าๆเมตร20นี่แหละครับพี่น้อง ครับ เพิ่นก็ทำความพึ่งสิทำความสะอาดครับ งาม เริ่มสิงามแล้วครับพี่น้อง พูดแล้วครับ อยู่นี่ประมาณ100กว่า 100กว่าก่อครับ100กว่าก่อ พูดแล้วครับ ดอกไหมครับเป็นจะกินกับ ลาบปลาแซ่บเลยพูดละ เบิ่งดอก พูดละครับ โอ้ย งามหลาย ส่วนนี้ก็อยู่กันอยู่บ้าน ปลายูคือเก่าเด้อครับพี่น้องหมู่บ้านพูนสวนผมครับที่ผมถ่ายเบิ่งหมู่บ้าน ใกล้ๆกันนี่แหละครับคนละเจ้ากัน ติดกันพี่น้องกัน กอก็กำลังสิใหญ่เลยครับพี่น้องอีก 3-4 เดือนก็เป็นขยายพันธุ์ได้แล้วครับ ค่านี่สัญญาบ่ทันได้ถึงขันค่าเกษตรแดงเนี่ยสัญญาบ่ทันได้ถึง4เดือนโอ้7เดือน8เดือนนี่ครับ อย่าเพิ่งเอาไปขยายเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันขยายมันก็ขยายได้อยู่ดอกแต่ว่ามันถึงน่านจะเลื่อนเติบโตน่านใหญ่ถึงว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็สิบ่แข็งแรงครับ ให้ลำพันธุ์มันให้ <coughs> สายพันธุ์ที่มันให้มันแข็งแรงมันแก่ได้ถึงอายุ8เดือนซะก่อนครับเต็มที่ ดีที่สุดเลยครับ ทาน เพราะมันบาก่อใหญ่ก็สิไปแยกปลูกเลยกับบ่แม่นเด้อครับต้องเบิ่งอายุของคาซะก่อนเพราะว่าต้นที่ขึ้นมาใหม่จังซี่มันก็อายุแค่นี่2เดือนเท่านั้นเด้อครับนี่ครับที่แตกขึ้นมาใหม่จังซี่ครับอันนี้ช่วงเข้าหน้าฝนพอดีครับ ถ้าสิแยกมันก็ ผมก็บ่อยากให้แยกปานใดครับ บ่อยากให้แยกปานใดครับให้มันได้อายุของคาซะก่อนให้มันได้จัก7เดือนอย่างต่ำครับคาเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ ถ้าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ถ้าเป็นข่าเกษตรแดงน้อยจังสิ 4-5 เดือนก็แยกได้อยู่ครับแต่ถ้าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นี่แตกต่างกันเด้อครับพี่น้อง ความแข็งแรงมันก็ความต้านทานจังซี่มันก็สิบ่เพียงพอเด้อครับแล้วบัดนี้มันก็อาจจะเกิดร่างอาจจะบ่งามก็ได้ครับ ถ้าเราแยกก่อนอายุของข่าที่ข่ายังบ่ทันได้ฮอดอายุ7 เดือน8 เดือนจังซี่ครับข่า แต่ว่าก่อใหญ่ครับนี่เพิ่นบ่ได้สับจักเที่ย ครับก่อใหญ่ ก่อใหญ่ พูดแล้วครับ อีกจัก3 เดือนมาเบิ่งนี่ครับมันสิพีดแล้วครับออกมาฮอดพีดแล้วครับนี่ ออกมาฮอดพีดเลยครับ ครับออกไป เต็มเลยครับนี่ถ้าบ่สับเนาะครับกินถ้าบ่สับเนาะขายเลยครับส่วนมากเพิ่นสิบ่ทันได้สับเนาะขายดอกครับ พวกข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ ถ้าบ่แม่น <coughs> ให้มันได้เต็มที่ซะก่อนนี่ครับถ้าน้อยๆจังซี่เพิ่นก็สิเพาะ ท่อมไว้ออมไว้ให้มันก่อใหญ่ซะก่อนให้ได้อายุจัก7 เดือน8 เดือนคือจังผมว่านั่นแหละครับ ให้มันเต็มที่ซะก่อนบัดนี้คันสิสับก็สับเลย ถ้าสิขยายก็ขยายไปเลยครับบัดนี้ ครับ มาเบิ่งก่อนี่ครับพี่น้องบัดนี้ ข่านี่ผมร่วมเบิ่งแล้วร่วม นับมือเบิ่งแล้วก็คือได้3 เดือนกับ17 มื้อครับ3 เดือนครึ่งก็ว่าได้ครับ ยังบ่ทันได้ถึง4 เดือนเด้อครับนี่ พูดแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ฝนก็ตก ครับ เพิ่นก็พรวนดินใส่ สีฝุ่นอย่างดีพุ่นละครับมื้อนี้ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอย่างดีครับ พอดีกับหน้าฝนพอดีก็สิบ่ได้ยากปานใดกับน้ำกับใน คือจังมื้อนี้ก็ตก แต่เช้าๆพุ่นครับลิ้น ซุ่มเปียกไปหมดเลยครับนี่ ซุ่มซื่นไปหมด เพิ่นเสียหญ้าเอาหญ้าพร้อมหญ้านี่ก็บ่ต้องไปบังเอิญครับโปะไว้นี่แหละครับเนี่ย มันสิได้กุ้มความชื้น ไว้พร้อม เมื่อใดฝนบ่ตกสิมันก็สิชื้นมันสิซุ่มอยู่ข้างล่างพุ่นล่ะครับ ครับ นี่ครับสังเกตเบื้องใบ ครับสังเกตเบื้องใบเลยครับ ใบนี่งามครับพี่น้องเขียวงาม ครับ เขียวงามเขียวงามโอ้ย งามเลย ก่อนนี่ว่ามันโพดแล้วครับนี่ ว่ามันค่า8 เดือนบ่มีงานได้ครับ นี่ครับก่อน ค่า3 เดือน ครับ งามครับ โพดแล้วพี่น้อง นี่แหละครับผมเห็นงามๆผมก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ ถ้าพี่น้องสนใจ สายพันธุ์เด้อครับเด้อโทรมาหาผมเลยก็ได้ครับ 063 024 4651ครับพูดแล้วครับ สวนอยู่สวนนี่ก็บ่แม่นสวนใหญ่หรอกครับพี่น้องสวนประมาณจัก100 กว่า โอ้ย กล้องผมก็เลย ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับเดี๋ยวนี้ฝนก็ตก ครับ วันจันทร์ครับทุกคลิปนี่บ่หลาย เอามาให้พี่น้องเบิ้ง ครับ เบิ้งความแตกต่างคือว่าสวนที่มันงามแต่ว่าบางสวนก็สิ3 เดือนสิเพียงนี้เท่านั้นเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เพียงมือครับมันครับ บ่ทันได้ฮอดป่านนี้เด้อครับอันนี้มันเป็นเมตรกว่าแล้วครับ ผมถามเพิ่นสอบถามเพิ่นคักแล้วว่าจำผิดจำมือผิดบ่พอ โอ้ยบ่แล้วเนาะว่าซั่นว่าเราว่าซุ่มสวนใหญ่กับสวน7 เดือนก็มีที่เพิ่นปลูกไว้เดี๋ยวมื้อหลังมื้อรุ่นผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งครับ